หรือว่า <gasps> ไปแล้ว ผักบุ้ง แม่อุ้มลูกชายเขาแล้ว พี่ว่าแม่ต้องมาขโมยลูกชายเขาแน่ๆเลย
ใช่
รีบไปห้ามแม่สิมาใช่อะไรเร็วๆ
ผักบุ้งแฟมิลี่
เด็กสองคนนั้นทำอะไรอยู่เนี่ย เมจิ
ไรแม่ทำไม
ทำอะไรอยู่อะลูก ฮะ
ดู iPad อยู่
เมจิ ทำไมโต๊ะมันเละเทะขนาดนี้ล่ะลูก
แม่เพิ่งปิดเทอมวันแรกเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้มีตั้งหลายวัน
ก็เก็บเลยสิลูกกินแล้วก็เก็บเลยปิดเทอมก็ทำความสะอาดบ้านได้ช่วยกันสิลูก
โอ้แม่ขี้เกียจเดี๋ยวก่อนเพิ่งมานั่งเองแม่ก็เก็บไปก่อนสิ
เมจินี่ยังไงเนี่ยไปดูผักบุ้งสิผักบุ้งทำอะไรอยู่ลูก
จะเรียกทำไมเนี่ยดู iPad อยู่
ทำไมหมอนมันตกอย่างนี้ล่ะคะ
ก็แค่หมอนนะแม่ก็หนูอยากนั่งโซฟากว้างๆแบบไม่มีหมอนนะ
ผักบุ้งก็เก็บสิลูกเนี่ยหมอนตกมันจะสกปรกน้องเก็บก่อนได้ไหมคะลูก ปิดเทอมแล้วว่าช่วยแม่ทำงานบ้านหน่อยสิคะ
หนูขอดูก่อน
เบื่อมากเลยเนี่ย มีลูกสาวสองคน ก็ไม่เห็นเป็นแบบที่เขาว่าเลยว่าลูกสาวอ่ะจะช่วยทำงานบ้านไม่เคยเห็นจะช่วยเลย บ่นก็ละ ติก็ละหักค่าขนมก็ละ ดูสิทั้งเมจิทั้งผักบุ้งเลย ไม่ไหว ไปดีกว่า มีลูกสาวสองคน
ปิ้งค่ะ
อุ้ย เกลลี่แม่เกด มีลูกชาย น้องธันวา โอ้โหดูธันวาสิน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหเสียงซดเสียงซด อร่อยจังเลยน้ำผักเนี่ย
โอ้โหดูธันวาสิ
เฮ้ย <laughs> เขิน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 
โอ้ยดูสิดูสิ
กินให้หมดเลยกินให้หมดเลย
ลูกชายนี่น่ารักจังเลยอ่ะ ถ้าเรามีลูกชายสักคน ก็น่าจะดีเนาะ ลูกสาวสองคนน่ะ ไม่เห็นช่วยเลยเลยอยากได้ลูกชาย ไปข้างนอกดีกว่า
ครอบครัว
ผักบุ้งผักบุ้ง
อะไร
แม่ไปไหนอ่ะเมื่อกี้ยังบ่นเราอยู่เลยอ่ะเงียบไปแล้ว
ไม่รู้ก็นั่งอยู่กันสองคนเนี่ย ว่าแต่แม่ไปไหน
อยู่บนห้องหรือเปล่า
ไปดูกัน
คุณไปดูเร็ว ไปเปิดห้องเลยบุ้ง ไปไหนเนี่ย แม่
อ้าวแม่ไปไหนเนี่ยพี่
อ่ะ แม่ไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ เราหาแม่ทั่วบ้านแต่ไม่เจอเลย
เออเราตามหาจนทั่วแล้วเนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้ พี่อะนั่งเล่น iPad อยู่ด้านล่างใช่ไหมแล้วพี่อะได้ยินแม่เปิดคลิปของแบบช่องแม่เกดอะน้องธันวาได้ยินเสียงน้องธันวาน้องของเกลลี่อะจำได้ไหม
จำได้
โอ้นั่นแหละแล้วแม่เคยบอกพี่ว่าแม่ อยากได้ลูกผู้ชายแต่ว่าแม่ได้ลูกผู้หญิงทั้งสองคนเลยอะ พี่ว่านะ เราอะแอบสะกดรอยตามแม่ไปดีไหม
ดีเลยเราจะได้รู้ว่าแม่ไปไหน
ไปไปไปเร็วเร็วไปเร็ว ผักบุ้ง
ว่า
เราอะตามแม่มาตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วแม่มาที่ทำไมเนี่ย
ไม่รู้ใครจะไปรู้
ลูกชาย หรือว่า <gasps> ไปแล้ว ผักบุ้ง แม่อุ้มลูกชายเขาแล้ว พี่ว่าแม่ต้องมาขโมยลูกชายเขาแน่ๆเลย
ใช่
รีบไปห้ามแม่สิมาใช่อะไรเร็วๆน้องเขาร้องไห้
สองคนนี้ทำอะไรอ่ะ
แม่
น้องร้องไห้เลยน้องร้องไห้เลย
ทำอะไรเนี่ย
มานี่ค่ะมานี่ค่ะเอาคืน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 ก่อนเอาคืน นี่ เอาคืนเอาคืน
ทำไมอ่ะลูกทำไม ป้าเอ๋ไปไหมไปเที่ยวไหม
สองคนนี้มาทำอะไรเสียงดังเอะอะโวยวายน้องร้องไห้เลยเห็นไหม
ก็แม่นะสิมาขโมยลูกเขาหรือเปล่าน้องร้องไห้แล้วเนี่ยเสียงดังไปนู่น
ชกเลยชกเลยตาบตาบ
เอาสวยแล้วเรา
ใครบอกว่าแม่จะขโมยเด็ก
พี่เมจิไงล่ะ
ก็แม่อะดิอุ้มลูกชายก็บ่นว่าอยาก
เรียนหมด
ก็บอกว่าอยากได้ลูกชายอ่ะแล้วแม่ก็มาอุ้มลูกชายอ่ะถ้าไม่สะกดรอยตามมานะก็ไม่รู้หรอกว่าแม่จะมาขโมยลูกเขา
บ้าหรือเปล่าแม่ซื้อแพมเพิร์สมาให้น้องเขา
อ้าว
ไปโอ๊ตจัดการเลยโอ๊ตจัดการเลยเนาะ
วันนั้นเราเยอะหมดเลย
จัดการเลย นี่พี่คนไหนทำให้เขาโอ๊ตร้องไห้บอกป้าซิป้าจะจัดการ
พี่เมจิ
เขาหอมปะ
ไม่ใช่
เขาหอมมาเอาแพมเพิร์สให้น้องลูกไป
เอาแล้วเราตามมา
มาเลย
แล้วเนี่ยผักบุ้ง ก็ผักบุ้งนั่นแหละ
ก็พอพี่นะ